สวัสดีครับ มาลุยกันเรื่องของทางด้านอเลฮานโด กานาโชก่อนแล้วกันครับ นี่มาจากทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซียังคงแสดงความสนใจต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับทางด้านกานาโชนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอเคลียร์ในเรื่องของทางด้านชาบี้ซีมองก่อนครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะขายทางด้านกานาโชให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนี่ทิ้งบอมใส่รูเบน อมรินเลยนะครับ ในช่วงของรอบชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกที่ผ่านมาครับ มาคาร์ฟอร์ดไปแล้วนะครับ แต่ว่าแอนโทนี เจเดนซันโช ไทรอนมาเลเซีย และก็กานาโชยังอยู่ครับ ทั้งสองคนนี่ไม่สามารถจะกลับมาคืนดีกันได้นะครับ คือบางคนบอกว่าจะกลับมาได้ไหม ไม่มีทางครับ กานาโชไม่มีอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูเบน อมรินเป็นผู้จัดการทีมนี่เรียกว่าเดินกันคนละทิศคนละทางแน่นอนครับ ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตั้งราคาค่าตัวนักเตะเอาไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่แมนยู ยอมลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ เจ้าตัวเองก็ต้องการที่อยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อนะครับ ถึงแม้ว่าได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรก็ตาม กรณีวิลล่าและก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับต้องการที่อยากจะได้ตัวเขา ตอนแรกก็กล่าวว่าเออน่าจะไปวิลล่า แต่ตอนหลังนี่กาลาโชบอกนะครับว่าต้องการที่อยากจะไปเล่นให้กับทีมที่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นลำดับแรก แสดงว่าวิลล่ากับสเปอร์นี่เดี๋ยวเป็นตัวรองแล้วกันนะครับ ยังไม่ปฏิเสธนะเรื่องที่ว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าแต่ว่าคุณรอไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอผมคุยกับเชลซีก่อน เชลซีนี่ก็ต้องการจะได้กานาโชมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาระบุนะครับว่าทางฝั่งของกานาโชต้องการที่อยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เชลซียังคงให้ความสนใจในสถานการณ์ของทางด้านกานาโช ยังไม่ได้มีการพูดคุยนะครับระหว่างสโมสรกับสโมสร แต่กานาโชยังคงอยู่ใน list ของทางด้านเชลซี เป้าหมายของเขาคือจะต้องเคลียร์ทางด้านชาบี้ซีมองซะก่อนนะครับ ชาบี้ซีมองนี่ก็นักเตะของทางด้านอาร์แบไลป์ซิกไลป์ซิกนี่แหมจะเสียนักเตะคนสำคัญออกจากทีมพร้อมๆกันสองคนเลยนะเนี่ย ทั้งชาบี้ซีมองแล้วก็เบนจามินเซสโก้ครับ อย่างไรก็ตามแหมเชลซีก็จำเป็นจะต้องขายนักเตะออกจากทีมด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขาเข้านี่เยอะเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะขายทางด้านมาดูเอเก้นี่ไปให้กับอาร์เซนอลแต่น่าจะยังไม่พอนะครับ เอ็นโกกูเนี่ยอาจจะช่วยทางด้านการาโชทางอ้อมก็ได้นะครับ ถ้าหากเชลซีขายเอ็นกงกูได้นี่แล้วก็พวกเขาก็น่าจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อทางด้านการาโชครับ แล้วเอ็นกงกูจะไปไหนก็แว่วๆนะครับว่าอาจจะไปเล่นในบุนเดสลีกานะครับ กลับไปอยู่ที่นั่นครับ คอบบี้ไมนูนี่อาจจะมี big surprise ก็ได้นะ ย้ายไปอยู่กับทางด้านฮอสเปอร์มาเงียบๆเลยสำหรับทางด้านไก่เดือยทองครับ ทางด้านฮอสเปอร์นี่ได้มีการติดต่อไปที่ทางด้านคอบบี้ไมนูนะครับโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าหนูคนนี้ ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับออกมาระบุว่าทีมดังจากกรุงลอนดอนเนี่ยต้องการที่อยากจะได้ตัวทางด้านคอบบี้ไมนูครับไปช่วยเหลือพวกเขาอายุ ยี่สิบ ปีนะครับอนาคตสดใสรออยู่ ยังไม่สามารถจะตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้นะครับลากยาวกันมาสักพักหนึ่งแล้วสัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แมนยูมีออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีครับสเปอร์นี่มองว่าเออมันไม่มีความคืบหน้านะนะครับน่าจะมีปัญหาอะไรกันอยู่พวกเขาก็กล่าวว่าจะอาศัยจังหวะนี้ครับมากระชากทางด้านคอบบี้ไมนูเนี่ยไปอยู่ด้วย ฤดูกาลที่แล้วนี่มีปัญหาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับทางด้านไมนูครับแล้วกลับมานี่ก็แหมดูแล้วโอกาสที่จะสอดแทรกเป็นตัวจริงก็ยากนะนะครับบรูโน่นี่ตัวหลักอยู่แล้วคาซิมิโร่ก็กลับมาแล้วด้วยนะครับโอกาเต้ก็ยังอยู่แมนยูก็มีข่าวจะไปเซ็นสัญญากับนักเตะมิดฟิลด์ด้วยนะครับเกิดไปเอาเอาทางด้านกาบี้เกอร่ามีคนนึงเนี่ยแล้วไมนูจะไปเล่นตรงไหนอะครับอาจจะทำให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้นก็ได้นะในเรื่องของการย้ายทีมครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวของ ที บี อาร์ ฟุตบอลที่ชื่อว่าแกรมไบลี่นี่ออกมาระบุนะครับว่าจริงๆแล้วไมนูนี่ก็อยากจะอยู่กับแมนยูต่อนั่นแหละครับแต่ว่ายิ่งเรื่องของการเซ็นสัญญาฉบับใหม่มันลากยาวออกไปเท่าไหร่มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขาจะถูกขายออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันแหมอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ดีกับทางด้านทางด้านฮอสเปอร์เลยแหละ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากได้เงินโดยเร็วเนี่ยสเปอร์นี่อาจจะเป็นทางออกให้กับแมนยูก็ได้ครับ ไปไปมาๆนี่เจ้าตัวก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขานี่จะได้ลงเล่นให้กับแมนยูหรือเปล่าด้วยการที่จะมาถึงแล้วถ้าลงเนี่ยจะลงเล่นในตำแหน่งไหนครับตอนหลังมานี่ก็ชักมั่วแล้วนะสำหรับตำแหน่งของทางด้านคอบบี้ไมนูครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังคงเดินหน้าล่านักเตะศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ล่าสุดครับเบนจาคอบได้ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการติดต่อไปที่แอสตันวิลล่าแล้วในการขอซื้อตัวทางด้านโอลลี่วัตกินครับรูเบนอมรินนี่อยากจะได้ทางด้านโอลลี่วัตกินซะเหลือเกินนะแหมก็มาคู่กันกับทางด้านเบนจามินเซสโก้เลยนะครับสองคนนั้นน่ะ ค่าตัวนี่พอๆกันเลยนะครับฝั่งของแอสตันวิลล่านี่ตั้งราคาค่าตัวของทางด้านโอลลี่วัตกินเอาไว้อยู่ที่หกสิบล้านปอนด์แต่แมนยูมองว่าหกสิบล้านปอนด์นี่มันแพงจนเกินไปนะเอ๊ะแล้วทำไมถึงตั้งหกสิบล้านปอนด์ก็เพราะว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็มาติดต่อวิลล่านะครับแล้ววิลล่าก็ตั้งราคาหกสิบล้านพวกเขาก็เลยตั้งราคาเดิมว่าแหละแมนยูมองว่าหกสิบล้านปอนด์นี่มันแพงจนเกินไปนะนะครับสำหรับนักเตะที่มีอายุยี่สิบเก้าปีถ้าหากยอมลดราคาลงมาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะมีการเดินหน้าต่อครับ อย่างไรก็ตามฝั่งของวิลล่าเขาก็ย้ำนะครับว่าถ้าหากเขายังไม่สามารถที่จะหานักเตะศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ของโอลี่วัตกินได้พวกเขาก็จะไม่ขายนักเตะคนนี้ด้วย เงื่อนไขเยอะซะเหลือเกินนะครับ แล้วพวกเขาสนใจใครในเวลานี้ก็มีข่าวนะครับว่าอาจจะไปดึงทางด้านนิโคลัสแจ็กสันนั่นแหละครับนักเตะของเชลซีเข้ามาแทนครับก็เอาเป็นว่าโอลิวัตกินแมนยูคุยแล้วนะนะครับแต่ว่าวิลล่าดียังนะครับยังไม่ตอบสนองอะไรใดๆทั้งนั้นแถมมีเงื่อนไขด้วยนะครับคือหนึ่งไม่ลดราคาครับหกสิบล้านปอนด์แมนยูถ้าหกสิบล้านปอนด์แมนยูก็ไม่ซื้อแถมอย่างที่สองถ้าตกลงราคากันได้นี่ก็ต้องมาดูนะครับว่าวิลล่าหานักเตะศูนย์หน้าคนใหม่มาแทนได้ไหมถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ขายอย่าลืมนะครับว่าแอสตันวิลล่านี่ฤดูกาลหน้าเขาก็ได้ไปเล่นในบอลยุโรปด้วยเช่นเดียวกันครับ ตัวของนักเตะนี่ก็ลงเล่นให้กับวิลล่ามาแล้วสองร้อยยี่สิบสามเกมนะครับแล้วก็ยิงไปแปดสิบเจ็ดประตู ฤดูกาลที่แล้วนี่ในลีกนี่ก็ยิงไปทั้งหมดสิบหกลูกนะครับถามว่าหกสิบล้านแพงไหมก็สำหรับนักเตะยี่สิบเก้าปีแพงมากครับ คือถ้าหกสิบล้านนี่ไปเอาเบนจามินเซสโก้ดีกว่านะครับเวลาขายต่อนี่ยังพอจะมีราคาบ้างอ่ะคือถ้าโอลี่วัตกินนี่ราคานี้นะครับเอามานี่คือขาดทุนทันทีอะนะครับโอกาสขายต่อนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเออถ้าหากวิลล่ายอมลดลงมานี่เหลือสักสี่สิบมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูแล้ว สี่สิบล้านนี่วิลล่าก็คงจะไม่อยากขายอะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็มีข่าวกับทางด้านกาบี้เกอร่านะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามนะครับซามูเอล ลูคเฮิร์สได้ออกมาระบุนะครับว่าแมนยูยังต้องรอก่อนนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีกองกลางอยู่ในทีมนี่เยอะอยู่แล้วนะนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมให้ได้ซะก่อนแหมไมนูมาละแต่จริงๆแล้วนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะขายคาซิมิโร่นะครับมีการยืนยันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการบอกกล่าวไปที่คนกลางถึงสี่คนนะครับว่าให้พยายามช่วยขายคาซิมิโร่ซึ่งเหลือสัญญาอยู่กับแมนยูปีสุดท้ายนะครับรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะได้ค่าตัวของคาซิมิโร่อยู่ที่สิบห้าล้านปอนด์นะครับแต่ ไม่มีข้อเสนอใดๆเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าอายุสามสิบสามปีแล้ว จริงๆแล้วก็เคยมีข่าวกับทีมในซาอุนะครับแต่ว่าตัวของคาซิมิโร่นี่ ไม่ไม่ต้องการที่อยากจะย้ายไปอะครับต้องการที่อยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อก็เลยทำให้แมนยูนี่คือยังไม่สามารถจะหาทางออกได้นะครับอยากจะได้นักเตะกองกลางคนใหม่ครับแต่ว่าตอนนี้ที่มีอยู่มันเยอะอย่างที่บอกนะครับว่ามีคาซิมิโร่อยู่นะครับมีทางด้านอูกาเต้อยู่มีคอบบี้ไมนูอยู่นะครับมีทางด้านโคริเออร์อยู่นะครับมีบรูโน่อยู่ก็เลยนักเตะในทีมมันเยอะซะเหลือเกินนะครับกองกลางแต่ยังไม่สามารถที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางด้านคาบี้เกราได้นะครับงั้นแฟนแมนยูต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งครับรอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคลียร์พื้นที่ว่างให้ได้สักก่อนครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ